เทคนิคแนวทางการตกกุ้งบ่อเบื้องต้น การตกกุ้งนั้นนอกจากออกไปหาตกตามแหล่งหมายธรรมชาติแม่น้ำลำคลองต่างๆแล้วยังสามารถเข้าไปตกตามบ่อตกกุ้งที่เปิดให้บริการได้อีกด้วยซึ่งก็มีทั้งบ่อดินและบ่อปูนสนนราคาค่าบริการและกฎกติกาก็แตกต่างกันไปในแต่ละบ่อโดยบ่อตกกุ้งแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง บ่อดินคือบ่อตกกุ้งที่พื้นด้านล่างใต้น้ำเป็นดินทรายกรวดความลึกโดยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรโดยส่วนใหญ่จะมีขนาดความกว้างความใหญ่กว่าบ่อปูนทั่วไป อัตราค่าชั่วโมงในการตกส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อชั่วโมงบ่อดินเป็นบ่อที่จัดว่าตกกุ้งได้ยากกว่าบ่อปูนเนื่องมาจากพื้นผิวใต้น้ำมักมีความลึกไม่เท่ากันบางจุดอาจลึกบางจุดอาจไม่ลึกมากและอีกอย่างเหยื่อที่มีกลิ่นไม่รุนแรงอาจใช้ไม่ค่อยได้ผลนักเนื่องจากโดนกลิ่นโคลนกลิ่นดินกลบหมดแนะนำให้ใช้เหยื่อหมักอย่างหัวใจไก่หมักเป็นต้น สอง บ่อปูน คือบ่อตกกุ้งที่โดยรอบบ่อและพื้นใต้น้ำเป็นปูนบ่อมักมีขนาดไม่ใหญ่มากนักในปัจจุบันมักทำหลังคาคลุมบ่อเพื่อให้นักตกกุ้งได้หลบแดดหลบฝนได้เป็นบ่อที่มีต้นแบบมาจากประเทศไต้หวันมีความลึกตั้งแต่ ห้าสิบ เซนติเมตรไปจนถึง หนึ่ง เมตรครึ่งการตกกุ้งในบ่อปูนจะตกได้ง่ายกว่าในบ่อดินแต่อุปสรรคในบ่อปูนก็มีนั่นก็คือเรื่องของน้ำออกซิเจนหรือน้ำพ่นซึ่งมักจะปล่อยแรงทำให้ดูทุ่นได้ลำบากสำหรับมือใหม่ อัตราค่าชั่วโมงส่วนใหญ่บ่อปูนจะมีราคาแพงกว่าเล็กน้อยประมาณ หกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงและบ่อปูนมักจะห้ามไม่ให้ใช้เหยื่อหมักใช้ได้แต่เฉพาะเหยื่อสดหรือเหยื่อที่ทางบ่อเตรียมไว้ให้ก่อนจะตกกุ้งในแต่ละบ่อควรอ่านกฎกติกาหรือสอบถามจากทางบ่อให้ชัดเจนด้วยกฎกติกาการตกกุ้งในแต่ละบ่อในแต่ละพื้นที่นั้นจะแตกต่างกันออกไปอุปกรณ์ในการตกกุ้งบ่อ หนึ่ง คันเบ็ดตกกุ้ง ขนาด สามถึงห้า เมตรสำหรับบ่อดินและ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสี่ เมตรสำหรับบ่อปูนหรือหากไม่มีหลายๆบ่อก็มีให้เช่า สอง สายเอ็นขนาด สี่ถึงหก ปอนด์สายหน้าก็ใช้สายเอ็นเล็กกว่าสายเมนสองปอนด์บางท่านก็ใช้ขนาดเดียวกับสายเมน สาม ตัวเบ็ดตกกุ้งใช้แบบสำเร็จรูปหรือคดเองเลือกใช้ตามความถนัดหรือตามการแนะนำจากบ่อนั้นๆ สี่ ทุ่นโฟมทุ่นชิงหลิวขนาดเล็กสำหรับมือใหม่นั้นหากอยากลองตกก็เข้าไปเช่าของทางบ่อตกดูก่อนหากถูกใจค่อยไปจิกเงินเมียซื้อทีหลังก็ได้ครับเหยื่อตกกุ้งสำหรับบ่อปูนมักห้ามเหยื่อหมักอยู่แล้วโดยบางบ่อให้ใช้เฉพาะเหยื่อจากบ่อเองหรือมีเหยื่อไว้จำหน่ายก็มี บางบ่อให้สามารถนำเหยื่อเข้ามาได้ เหยื่อที่ใช้ที่เห็นบ่อยๆก็เช่น หัวใจไก่ กุ้งฝอย เนื้อปลาแซลมอน เนื้อปลาเข็ม มะพร้าว จิ้งหรีด เนื้อกุ้งก้ามกราม ตับปลา ลูกปลาหางนกยูง เป็นต้น สำหรับบ่อดิน ให้ใช้เหยื่อหมัก เช่น หัวใจไก่ ไข่ไก่ ซอสน้ำมันหอย นำมาหมักเข้าด้วยกัน ประมาณ สองถึงสี่ วัน ก่อนจะตก หากนำไปคลุกกับพวกหัวอาหารกุ้ง จะได้ผลดีมาก เหยื่อทุกชนิด เมื่อเกี่ยวเข้ากับเบ็ดแล้ว ห้ามให้เบ็ดโผล่เป็นอันขาด เนื่องจากว่ากุ้งเป็นสัตว์ขี้ระแวงมาก หากเบ็ดโผล่มันจะไม่ค่อยกินเหยื่อ และไม่ควรเกี่ยวเหยื่อชิ้นใหญ่เกินไป ชิ้นเล็กกุ้งจะกินได้ไวกว่า การตั้งทุ่นตกกุ้งและเทคนิคการตก โดยปกติแล้วมักตั้งทุ่นให้ทำมุมกับผิวน้ำ สี่สิบห้า องศา เหยื่อจะแตะถึงพื้นใต้น้ำพอดี จะทำให้กุ้งจับเหยื่อได้สะดวก และกินได้เร็วกว่าการตั้งทุ่นระยะอื่น เมื่อกุ้งเข้ากินเหยื่อ ทุ่นจะแสดงอาการต่างๆ เช่น หนึ่ง อาการลักษณะกระดกขึ้นลง สองถึงสาม ครั้ง แล้วทุ่นกลับมานอนขนานกับผิวน้ำ หรือที่เรียกว่ากินหนุน ลักษณะดังกล่าว ให้สะบัดข้อมือเพียงเล็กน้อย หรือแทบไม่ต้องสะบัดเลย เพียงแค่ยกคันขึ้นเบาๆก็ติดแล้ว สอง อาการเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ หรือดิ่งลงใต้น้ำให้ถือว่ากุ้งกินเหยื่อหรือจับเหยื่อแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ยกทุ่นลอยเหนือผิวน้ำหนึ่งนิ้ว แล้วค้างไว้ เป็นการชั่งน้ำหนักว่ากุ้งยังจับอยู่ที่เหยื่อหรือเปล่า หากมีน้ำหนักให้ตวัดข้อมือเบาๆ สาม อาการทุ่นวิ่งอย่างรวดเร็ว ลักษณะนี้ส่วนใหญ่เกิดจากกุ้งวิ่งผ่านเหยื่อ แล้วส่วนหนึ่งส่วนใดของกุ้งไปพันเข้ากับสายเอ็นของเรา หากวัดตอนนี้จะเกี่ยวส่วนอื่นของกุ้งซึ่งไม่ใช่ปากก็จะผิดกฎกติกาของบ่อ ถ้าเจอลักษณะทุ่นแบบนี้ก็ปล่อยไป ซึ่งกฎกติกาเหล่านี้ก็แล้วแต่บ่อด้วยนะครับ ครับ เหล่านี้ก็เป็นแนวทางการตกกุ้งบ่อเบื้องต้น ที่ได้รวบรวมมาจากกูรูผู้รู้ในศาสตร์นี้ เอามาฝากนักตกกุ้งบ่อมือใหม่ สวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ ขอฝากร้านเหยื่อตกปลาบ้านๆไทบ้านฟิชชิ่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee จะส่งถึงหัวกระไดบ้าน เหยื่อมันหมานเช่น เหยื่อของนักตกปลาสายเคาะ หนอนยางจัดเต็ม เหยื่อตกปลาแอร์ไลน์บายเด็กตกปลา เหยื่อยางพริมแมลงก้นแซบ แซบคูณสอง ปลายางบอยเทพไอ้จอดหัวสายท้ายสะบัด เหยื่อยางฟ้าลั่นบายพริม เหยื่อยางพริมใจร้าย เหยื่อผิวน้ำต่างๆ เช่น เหยื่อยางหนู พริมมิกกี้ ตี skipping ได้ กบสายไม้บอยเทพ เหยื่อบอยเทพสแลบเบดเฟี้ยวฟ้าว เหยื่อกบยางเตะจิ๋ว เหยื่อ popper ลัวมาสเตอร์โกอาป๊อป เหยื่อดำน้ำเช่น กระดีฉลามชักกี้ เหยื่อ micro jig ลัวมาสเตอร์โกแซดได เหยื่อปลั๊กดำลึก Lure Master Go รุ่น ซี สามสองศูนย์ เหยื่อปลั๊กดำตื้น Lure Master Go อาร์ เค ห้าสิบ เหยื่อปลั๊กงาน ยู แอล ที ที Sinking Minnow และยังมีเหยื่อและอุปกรณ์อื่นๆ เช่น รอก Spinning Air Gear Demon Pro รอกโลหะสุดแกร่งจาก บี พี โอ รอกหยดน้ำ Fishtek Cobra ซี บี หนึ่งร้อย กล่องอุปกรณ์ สาม ชั้นแบสโซน แขนแต่งรอกหยดน้ำ ใส่รอกไดว่าชิมาโน กระบอกปักคันเบ็ด ยี่ห้อเน็กรุ่น บี เอ็น สองสามศูนย์ สาย พี อี ถักสี่โคมิซูเปอร์เพลย์ ตัวเบ็ดเหยื่อยาง วี เอ็ม ซี และอื่นๆอีกมากมาย ลองแวะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เพื่อเหยื่อมันหมานที่ท่านใฝ่ฝันหา รอท่านอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ สวัสดีครับ